เพื่อนๆบางคนนะคะก็ไม่รู้ว่าจะไลฟ์เรื่องอะไร จะทำวิดีโอเรื่องอะไรดี คืออยากออกมาไลฟ์นะคะ อยากทำวิดีโอ อยากทำคอนเทนต์ แต่ว่าคิดไม่ออกว่าจะทำเรื่องอะไรดี วันนี้หนิงมี สาม ความลับนะคะ ที่มันจะช่วยให้คุณเนี่ยมีหัวข้อมีคอนเทนต์ที่ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ คุณจะมีเรื่องที่จะออกมาพูดอยู่ตลอด คุณฟังวิดีโอนี้ให้จบนะคะ ตอนที่หนิงเนี่ยเริ่มออกมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ใช่ไหมคะ เริ่มขายของออนไลน์ เริ่มขายวิตามิน หนิงก็รู้สึกเหมือนคุณเลยค่ะว่าบางครั้งเนี่ยไม่รู้จะออกมาไลฟ์เรื่องอะไร ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไร เหมือนเราพูดไปหมดแล้วอะจากการที่หนิงทำมันมาเรื่อยๆ จากประสบการณ์แล้วก็จากการเรียนรู้เนี่ยหนิงสรุปได้ให้คุณเป็น สาม ข้อค่ะสำหรับใครที่อยากออกมาไลฟ์แต่ไม่รู้ว่าจะไลฟ์เรื่องอะไรนะคะ ข้อแรกก็คือคุณต้องตอบตัวเองให้ได้ ถามตัวเองให้ได้ค่ะ ว่าคุณชอบอะไร วันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะออกมา present อะไรก็แล้วแต่ เราต้องขายสิ่งนั้นให้กับตัวเราก่อน ไม่ว่าเราจะเป็นโค้ชหรือว่าเราจะขายสินค้า ถ้าวันนี้คุณเป็นโค้ช คุณต้องขายความเชื่อ คุณต้องขายสิ่งที่คุณจะออกมาพูดอ่ะให้กับตัวคุณเองก่อน หมายความว่าคุณต้องเชื่อในสิ่งที่คุณจะพูดก่อน คุณต้องขายความเชื่อที่คุณจะออกมาโค้ช ที่คุณจะออกมาสอนอ่ะให้กับตัวคุณก่อน คุณถึงจะขายให้กับคนอื่นได้ ถ้าคุณไม่สามารถขายความเชื่อว่ามันดีที่สุดให้กับตัวคุณก่อน คุณก็ไม่สามารถขายให้กับคนอื่นได้ค่ะ เพราะอะไรคะ คุณก็จะพูดด้วยท่าทางที่ไม่มั่นใจ พูดไปแต่ไม่ได้มีความรู้สึกร่วมเลย คนฟังก็สัมผัสได้ว่าคุณไม่ได้เชื่อสิ่งนั้นจริงๆ ถ้าวันนี้คุณเป็นแม่ค้าขายของ คุณก็ต้องขายสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์นั้นน่ะให้กับตัวคุณก่อนค่ะ คุณต้องเชื่อก่อนว่าสินค้านั้นมันดีสำหรับคุณ คือคุณใช้แล้วคุณเห็นผล คุณถึงจะสามารถขายสินค้านั้นจากใจคุณได้ คนฟังก็สัมผัสได้ ขายให้กับตัวคุณก่อนค่ะ ข้อสองค่ะ คุณถามตัวเองเองค่ะ คือวันนี้คุณไม่ต้องไปถามคนอื่นนะ คุณถามตัวเองให้มันจบค่ะ เพราะว่าถ้าคุณถามคนอื่น แต่ถ้าตัวคุณเองเนี่ย คุณไม่ได้ฟิน คุณไม่ได้อิน คุณไม่เคยถามตัวเองเลย คุณก็จะเป็นผู้ตามที่ตามไปเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมนะคะว่าคนที่จะสำเร็จได้ คุณต้องมีภาวะความเป็นผู้นำค่ะ ความเป็นผู้นำมันไม่ใช่ว่าเป็นหัวหน้าเป็นบอสนะคะ แต่มันคือความเป็นผู้นำนำตัวคุณเองนี่แหละค่ะ คนแรกเลย ข้อสองนะคะ คุณก็ต้องดูว่าความเก่งของคุณหรือว่าสินค้าของคุณน่ะ มันสามารถตอบโจทย์ มันสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างไรบ้าง สมมุติวันนี้คุณเก่งแต่งหน้า วันนี้ที่คุณจะออกมาสอนแต่งหน้าเนี่ย คุณตอบโจทย์แก้ปัญหาให้คนอื่นได้ยังไงคะ คุณมาสอนเขียนคิ้ว คุณสามารถแก้ปัญหาให้สำหรับผู้หญิงที่ไม่ได้สักคิ้วเหมือนหนิงเนี่ย สามารถเขียนคิ้วได้แบบคุณ นี่คือคุณสามารถแก้ปัญหาให้เขาละ คุณเป็นคนที่เขียนคิ้วได้โอ้โหสวยมากเลย นี่แหละค่ะ อะไรก็ตามถามตัวเองค่ะว่าสิ่งที่เราจะออกมาพูด สิ่งที่เราจะออกมา present น่ะ มันช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างไร คือคุณหลายคนนะคะหนิงเข้าใจค่ะ คุณมักจะโฟกัสผิดจุด คือวันนี้เนี่ยคุณไม่ได้โฟกัสที่ผู้ฟังว่าเขาจะได้อะไร แต่เป็นไงคะ คุณโฟกัสที่ตัวคุณเองค่ะ คุณโฟกัสว่าจะมีคนดูคุณไหม คุณโฟกัสว่าคุณจะเก่งพอไหม คุณพูดไปแล้วคุณจะโชว์โง่หรือเปล่า คุณจะดูดีไหมนะ ทำทรงผมเนี้ย ทำทรงผมนี้มันจะสวยไหมนะ หรือว่ามันจะหล่อไหมนะ คือทุกสิ่งทุกอย่างคุณห่วงแต่ตัวคุณเองค่ะ คุณไม่ได้สนใจเลยว่าผู้ฟังเขาจะได้รับอะไร พอคุณคิดถึงแต่ตัวเองนะคะ ว่าคุณจะไม่สวย คุณจะพูดผิด คุณจะทำมันได้ไม่ดีเนี่ย คุณก็จะเริ่มมีความสงสัยในตัวคุณเองละว่าจริงๆเนี่ยกูทำได้หรือเปล่าวะ พอคุณสงสัยในตัวคุณเอง มันก็จะค่อยๆเกิดเป็นความกลัว ความกลัวพอคุณกลัวมากๆ คุณก็ไม่กล้าออกมาลงมือทำ คุณเห็นอะไรไหมคะในข้อนี้ วันนี้ถ้าคุณอยากออกมา คุณโฟกัสที่ว่าคุณจะให้อะไรกับคนอื่นค่ะ สิ่งที่คุณเก่งเนี่ย มันสามารถตอบโจทย์หรือว่าแก้ปัญหาให้คนอื่นได้ยังไงบ้าง ไม่ใช่โฟกัสแต่ว่าคุณเนี่ยจะดูดีหรือเปล่า ถ้าวันนี้คุณเป็นโค้ช คุณโฟกัสที่ลูกค้าคุณค่ะ ว่าเขามีปัญหาอะไร เขาต้องการให้คุณแก้ไขยังไง ไม่ใช่โฟกัสที่ตัวคุณเองว่าคุณจะขายคอร์สคุณได้หรือเปล่า ข้อสามค่ะ สิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยมีเรื่องเล่าได้ตลอด มีคอนเทนต์ในการทำวิดีโอตลอด ในการไลฟ์ตลอดนะคะ นั่นก็คือการเรียนรู้ฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ เข้าคอร์สสัมมนา ฟัง YouTube ไปเรียน อะไรก็แล้วแต่ค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ย เขาเป็นคนที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาค่ะ แต่คนที่ไม่ค่อยสำเร็จเนี่ย เขาจะคิดว่าเขารู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว หนิงก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ ไม่ได้คิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งหรือว่ารู้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีหลายสิ่งหลายอย่างมากเลย ที่เราต้องพัฒนาและก็เติบโตทุกๆวันนะคะ ในโลกใบนี้นะคะ กฎของธรรมชาติก็คือ ไม่มีอะไรที่คงที่ค่ะ ถ้าคุณไม่เติบโต คุณก็กำลังอยู่ในขาลงค่ะ ไม่มีอะไรที่คงที่เลย ดังนั้นจงเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ